รามเกียรติ์ตอนที่หก ศึกตรีบูรัม ความเดิมจากตอนที่แล้วมาถึงตอนที่ท้าวจตุรพักษ์สิ้นชีพลง และท้าวลัสเตียนได้ครองพิชัยลงกาแทนราชบิดา อันตัวท้าวลัสเตียนนั้นมีมเหสีอยู่ห้าองค์คือ ชาลีสุมนทา จิตรมาลี สุวรรณมาลัย ประภัยเทวี และรัชดาเทวี ทุกนางต่างก็งดงามและเป็นที่รักยิ่งของท้าวลัสเตียน อยู่มาวันหนึ่งท้าวมาลีวราชผู้ซึ่งทูลลาพระอิศวรไปพำนับอยู่ที่เนินเขาพระสุเมนนั้น ได้ระลึกถึงท้าวจตุรพักษ์ผู้น้องชาย จึงได้เหาะมาหาที่พิชัยลงกา แต่เมื่อทราบว่าจตุรพักษ์นั้นได้สิ้นไปเสียแล้ว ก็ให้เศร้าใจเป็นอันมาก จึงรำพึงว่า อนิจจาเอ๋ย เมื่อเกิดมาในวัฏสงสารแล้วจะมีผู้ใดหลีกหนีความตายนั้นหามีไม่ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เท่าใด ก็ล้วนต้องดับสูญไปเหมือนกันทุกคน ตัวพี่ถึงยังอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องตามพระอนุชาไปเป็นแน่แท้ เวลานี้มีแต่เจ้านะท้าวลัสเตียนที่สืบเผ่าพงพรหมของเราเอาไว้ จงปกครองบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขเถิด แล้วท้าวมาลีวราชก็เหาะกลับเนินเขาพระสุเมนไป เวลานั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมืองโสลดเช่นกัน ด้วยที่ว่าเมืองโสลดนี้มีผู้ปกครองเป็นอสูรผู้เกรียงไกรนามว่าตรีบูรัม ถึงแม้ว่าตรีบูรัมจะมีอิทธิฤทธิ์มากถึงขั้นที่ทำให้เทพยดายังต้องยอมสยบ แต่จอมอสูรก็ยังคิดกำเริบอยากจะปราบพระนารายณ์ให้ได้ด้วย จึงได้จัดพิธีกองกูลอัคคี บูชาไฟขึ้นที่ใต้ต้นรังใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำสาภู ตรีบูรัมนั่งบริกรรมขอพรจากพระอิศวรอยู่ที่นั่นเป็นเวลาถึงเจ็ดปี ด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญเพียรอันแรงกล้านี้ ส่งผลให้พระอิศวรซึ่งกำลังประทับอยู่บนพิมานณเขาไกรลาศเกิดร้อนไปทั่วพระวรกาย จึงต้องเพ่งตาทิพย์มองลงมา ก็เห็นตรีบูรัมนั่งบริกรรมอยู่ริมแม่น้ำ จึงได้ทรงโคอุสุภราชแล้วเหาะลงมาถามตรีบูรัมว่า ขุนมารเจ้ามีความประสงค์สิ่งใดจึงได้นั่งบริกรรมทรมานสังขารอยู่เช่นนี้ มาถึงเจ็ดปีเจ็ดวันแล้ว เมื่อได้ยินเสียงถามท้าวตรีบูรัมก็ลืมตาขึ้น และพอเห็นว่าเป็นพระอิศวรก็ดีใจอย่างที่สุด จึงทูลไปว่า อันข้าพเจ้านี้ปรารถนาพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้ได้มีฤทธิเดชมหาศาลที่แม้แต่พระนารายณ์ก็มิอาจเอาชนะได้ พระอิศวรทรงเห็นความเพียรของตรีบูรัมจึงเกิดความเมตตา ท่านจึงให้จอมอสูรให้สัตย์สัญญาว่าจะไม่นำพรที่ได้ไปใช้ในทางที่ไม่ดี ไม่ใช้ทำร้ายผู้อื่น ฝ่ายอสูรตรีบูรัมก็ให้สัจวาจา ว่าจะปกครองบ้านเมืองโดยธรรม จะประพฤติดีไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ พระอิศวรจึงได้ประทานพรตามที่ตรีบูรัมประสงค์ แต่ทว่าการกลับไม่เป็นดังที่จอมอสูรให้สัจวาจากับพระอิศวรไว้ อำนาจเมื่ออยู่ในมือของผู้ที่ไม่มีธรรม ก็ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้ผู้นั้นเหิมเกริม ด้วยรู้ตัวว่าตนนั้นเหนือกว่าผู้อื่น และท้าวตรีบูรัมก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เมื่อกลับคืนสู่นครโสลดแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่อง คว้ากระบองสุรการคู่มือได้ ก็เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ไปขับไล่เทวดา และข่มเหงรังแกเหล่านางฟ้า ไล่ไปตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ชั้นยามา ชั้นดุสิต นิมานนรดี ล่วงไปจนถึงชั้นปรนิมานนรดี เมื่อชมเชยเหล่านางสวรรค์จนสมใจแล้วจึงได้เหาะกลับเมืองโสลด หมู่เทวดานางฟ้าทั้งหกชั้นฟ้าต่างก็เดือดร้อนและได้รับความอับอายกันทั่วหน้า จึงได้ไปทูลฟ้องพระอิศวร พระอิศวรนั้นพอทราบความก็ให้โกรธตรีบูรัมเป็นที่สุด ด้วยเสียสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้กับตน พระอิศวรจึงได้ไปปรึกษากับท้าวโกสีซึ่งเป็นพระอินทร์องค์หนึ่ง ถึงการปราบปรามอสูรตรีบูรัมผู้นี้ ด้วยเล็งเห็นแล้วว่าเป็นงานที่ยาก เหตุเพราะตรีบูรัมได้รับพรจากพระอิศวรไปแล้ว ทำให้แม้แต่พระพรหมหรือพระนารายณ์ก็มิอาจเอาชนะอสูรตนนี้ได้ จึงได้เรียกพระอินทร์อีกสององค์ คือจิตตุบทและจิตุบาท ให้ไปเชิญพระนารายณ์และพระพรหมให้มาร่วมกันหารือ หาวิธีปราบอสูรตรีบูรัมตนนี้ เพื่อคืนความสงบสุขสู่โลกมนุษย์และสวรรค์ เมื่อมาพร้อมครบองค์ประชุมกันแล้ว พระอิศวรก็ตรัสว่า การปราบขุนมารตรีบูรัมครั้งนี้ นับเป็นศึกที่ใหญ่หลวงยิ่งนัก ศึกนี้จะถูกเล่าขานไปตราบชั่วกาลปาวสาน ตราบเท่าการเล่าขานเรื่องนารายณ์อวตารลงไปปราบยักษ์ ด้วยว่าตรีบูรัมได้รับพรวิเศษไปไม่มีผู้ใดสังหารได้ องค์พระอิศวรจึงต้องออกโรงไปปราบอสูรด้วยตนเอง ว่าแล้วจึงสร้างอาวุธโดยเอาพลังของพระพรหมมาสร้างเป็นเกราะเพชร ใช้พลังของพระสุเมนมาเป็นคันศรชื่อมหาโลหะโมลี นำเอากำลังของพระยาอนันตนาคราชซึ่งมีพิษมาเป็นสายธนู และนำกำลังของพระนารายณ์มาเป็นลูกศร กลายเป็นเทพศาสตราวุธที่มีอานุภาพยิ่ง เมื่อได้อาวุธแล้ว พระอิศวรจึงได้สั่งให้พระอินทร์จิตตุบทไปจัดกระบวนทัพ โดยมีพระขันทกุมารโอรสของพระอิศวรคุมกองทัพอสูรเป็นทัพหน้า และมีพระราหูถือเทพธงชัยประจำทัพ มีพระพิเนตรหรือพระพิฆเนศซึ่งเป็นโอรสอีกองค์หนึ่งของพระอิศวรคุมกองทัพโหงพรายเป็นปีกซ้าย มีพระพินายน้องชายของพระพิเนตรและเป็นผู้สร้างช้างเอราวัณคุมกองทัพคนทันเป็นปีกขวา ให้พระการผู้ล่วงรู้การเกิดตายของสรรพสิ่ง คุมเหล่าวิทยาธรและเกียรกายหรือกองเสบียงนั่นเอง ส่วนท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นเจ้าแห่งยักษ์ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา คุมหมู่ยักษ์และเป็นยกกระบัดซึ่งเป็นกองดูแลอาวุธ และให้พระเพลิงเจ้าแห่งไฟ คุมพูดผีและอสุรกายเป็นกองหลัง แต่งทัพเสร็จแล้วพระอิศวรจึงทรงสงสนาน แต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วขึ้นประทับโคอสุภราช ญาตราทัพอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหาะสู่นครโสลด เมื่ออสูรตรีบุรัมรับรู้ว่ามีกองทัพมาล้อมเมือง ก็โมโหโกรธาเป็นอย่างมาก เพราะทนงตนว่าได้รับพรจากพระอิศวรแล้ว ยังจะมีใครหน้าไหนหาญมาต่อกร ว่าแล้วก็จัดกระบวนทัพใหญ่ คว้าตะบองขึ้นราชรถออกไปรับศึกที่นอกเมือง จนเมื่อออกมาถึงหน้าประตูเมืองแล้วจึงได้รู้ว่าทัพที่ยกมานี้เป็นทัพของพระอิศวร ตรีบุรัมตกใจจนหน้าซีด ในใจนั้นทั้งเกรงทั้งเสียใจ ทั้งข้างแค้นจนแน่นอก จอมอสูรไม่ได้กล่าวทักทายพระอิศวร แต่กลับร้องถามไปด้วยความอหังการว่า อันตัวเรานี้มีผิดสิ่งใดหรือ พระอิศวรผู้เป็นใหญ่จึงต้องยกทัพมาราวีเราจนถึงที่นี่ พระอิศวรจึงตอบไปว่า เจ้าอสูรชั่วร้าย เจ้าผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้กับเราในวันที่ขอพร ประพฤติตนเป็นพาล ประพฤติตนผิดธรรมเนียมประเพณี เบียดเบียนทั้งเทวดา มนุษย์และฤาษี ยังความเดือดร้อนไปทั่ว เราจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า เจ้าจอมอสูร ตรีบุรัมได้สดับองค์การแล้ว ก็หาได้สำนึกในความผิดแม้สักน้อย จึงกรีธาทัพเข้าโจมตีกองทัพของพระอิศวรก่อน ทำให้พระขันธกุมารโกรธมาก โหงพรายทัพหน้าจึงได้เข้าโรมรันกับกองทัพอสูร ทำให้ฝ่ายยักษ์ล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ตรีบุรัมเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งแค้น ฉวยตะบองเพชรชักรถศึกเข้าฟาดฟัน เสียงดังสนั่นราวกับฟ้าไหวแผ่นดินสะเทือน จนไพร่พลผีแตกกระเจิงไป เมื่อพระอิศวรเห็นตรีบุรัมออกมารบเอง จึงได้ขับโคออกไป แล้วหยิบศรพระนารายณ์ขึ้นน้าวไปถึงสามครา ลูกธนูก็ไม่พ้นไปจากแหล่ง ว่าด้วยพระนารายณ์ที่เป็นศรนั้นกำลังหลับสนิททำให้พระอิศวรพิโรธถึงกับเขวี้ยงศรทิ้งไป พระนารายณ์ถึงกับสะดุ้งตื่นและได้ขออภัยต่อพระอิศวร พระนารายณ์ทูลว่า เหตุที่ข้าเคลิ้มหลับไปนั้นก็ด้วยว่าเป็นเพราะพรพิเศษที่ท่านให้ไว้แก่ตรีบูรัม ทำให้แม้แต่ข้าก็มิอาจสังหารอสูรผู้นี้ได้ พระอิศวรได้ฟังความดังนั้นก็คลายพิโรธจึงตรัสว่า เมื่อธนูนี้ใช้สังหารตรีบูรัมไม่ได้ เราก็จะใช้ตาไฟ ตาที่สามของเราเผาเจ้าอสูรผู้นี้ด้วยเพลิงกรด แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อตาที่สามเปิดก็จะเผาไหม้ทุกสิ่ง พระอิศวรจึงใช้กล้องมณีขึ้นส่องไปทางที่ตรีบูรัมอยู่ แล้วเปิดตาไฟ ในชั่วพริบตา ไฟกรดก็เผาไหม้ตรีบูรัมและไพร่พลยักษ์ไปสิ้น หลังจากปราบตรีบูรัมสำเร็จแล้ว พระอิศวรจึงรับสั่งให้เอาธนูมหาโลหะโมลีที่สร้างจากกำลังของพระสุเมนนั้นไปไว้ที่เมืองมิถิลา ส่วนเกราะแก้วที่สร้างจากกำลังของพระพรหมนั้น ให้ฝากฤาษีอักตถะผู้ทรงฌานแก่กล้าเป็นผู้เก็บรักษาไว้ เพื่อรอมอบให้แก่พระนารายณ์ซึ่งจะอวตารลงมาปราบยักษ์ในกาลข้างหน้า จากนั้นจึงได้ยกขบวนกลับไปยังเขาไกรลาศ เรื่องราวในตอนนี้จะยาวนิดนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องของมหาศึกนี่นา <laughs> เอาละค่ะ ขยายความเพิ่มเติมนะคะ พระการหนึ่งในผู้คุมทัพในศึกครั้งนี้นะคะ เป็นเทพผู้ควบคุมหมู่วิญญาณค่ะ แล้วก็แอบสปอยนิดนึงนะคะว่าท่านเป็นบิดาของนิลพัฒน์ค่ะ ซึ่งในอนาคตจะเป็นหนึ่งในทหารวานรของพระรามค่ะ ส่วนเรื่องโอรสของพระอิศวรเนี่ยบางตำรานะคะจะบอกว่ามีเพียงแค่สององค์ค่ะ คือพระขันทกุมารและพระพิเนตรหรือพระพิฆเนศวรนะคะ ส่วนพระพินายหรือว่าเจ้าแห่งช้างเนี่ยบางตำราเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปางของพระพิฆเนศวรค่ะ คลิปนี้ชักจะยาวเกินไปแล้วนะ พอดีกว่า อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเruanglao ได้ใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ